ที่ตรงนี้ต้อเก็บเอาเพราะว่ามันอยู่ตรงโขดหินนะคะ มันอยู่ตรงโขดหินแล้วมันก็จะไม่ มันเลยดึงมันเลยเอาได้แล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เอ่อมื้อนี้สิมาเออปลูก ปลูกผักเนาะค่ะพี่น้องมามาไถเกตอ่า มาเบิ่งหม่องแปลงผักค่ะต่อสิมาเบิ่งหม่องแปลงผักแล้วสิมาปลูกที่ต่อได้กระเทียมป่ามาหน่อยหนึงเนาะค่ะ เก็บเอาไอ้ไอ้น้อยๆกีน้อยๆมันคือเก่าล่ะค่ะมาปลูกเนาะค่ะต่อว่าอ่า ไหนๆก็ไปแล้วเนาะค่ะไปแล้วเห็นเห็นมันขาวอากลากอยู่ต่อก็เลยเอามานำเนาะค่ะมาปลูกกระเทียมป่าก่อนสิปลูกกระเทียมป่าต่อก็พามาเบิ่งสามีต่อทำงานก่อนเนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมาตัดฟืนเนาะค่ะมาตัดฟืนอยู่บ้านสวนเนาะค่ะต่อก็เลยนำมา กับเมียอยู่ดอกค่ะพี่น้องล่าอยู่ดอกเพราะว่ามื้อวานนี้เดินทางกะสิบสองชั่วโมงนะคะไปกลับ กะไปตรงนั้นตรงนี้แล้วก็สิบสองชั่วโมงค่ะซ้ำนางเคียงไปนี่ไปกรุงเทพเฮาเลยนะคะพี่น้องจากนี่ไปกรุงเทพกะสิบสองชั่วโมงคือกันเนาะค่ะก็เลยแบบว่าคุยกันสนุกสนานกันว่าเออเรามาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะวันนี้ก็อ่ะนะคะ สามีต่อเพิ่นก็แต่งไอ้เลียอยู่เนาะค่ะตอนนี้เพิ่นหยุดเพิ่นแต่งเลื่อย อยู่เนาะจ้ะ พามาเบิ่งบรรยากาศบ้านสวนอีกทีหนึ่งคุณสามีก็ทำงานมาตัดฟืนเนาะค่ะทุกคน จะเพิ่นสบายเลียก่อนเพิ่นอยู่ ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นงานเนาะค่ะทุกคนค่ะ โอ้ måste göra här också ที่หลัก
Hela kedja, ja.
โอ้โห
Ja, ja, ja.
โอ้ โอเคค่ะต่อสิพาทุกคนไปย่างเบิ่งอ่า แปลงผักก่อนเนาะค่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะ ดอกไม้สวยงามเลยค่ะ ออกดอก ออกดอก สีม่วงเต็มป่า เต็มป่าเลยเนาะค่ะทุกคนค่ะ ให้ทุกคนดูสวยๆ มาครั้งนี้ดอกไม้สวยแล้วค่ะ แยฝรั่งก็มาแล้วค่ะอ่อนๆนะคะน้ำอ่อนๆก็มี อ่าหญ้าฟางสิงโตขึ้นมาแซมน้ำเนาะค่ะทุกคน ตำแยฝรั่งก็ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ อ่อนๆจ้าพามาดูผักสวนนะคะวันนี้ค่ะ วันนี้ก็พากันมา ไปเฮ็ดสวนจักน้อยก็น้อยก็ให้สามีเพิ่นซอย ขุดมงหันให้ต่อต่อสิปลูกอ่ากระเทียมป่าเนาะจ้ะต่อสิทำความสะอาด
Alldeles för snäll gubbe.
อืมสแนนจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นมีเกเพิ่นใจดีเป็นเป็นสามีที่ใจดีมากว่ะ จ้าสายใจดีอีหลีล่ะค่ะ
Var ska du köpa sådana hamster?
Ö B tror jag. Jag tror Ö B har dem där do it.
Vad ska göra du mamma?
Nej.
Vad ska göra du?
Då ska jag
Titta.
Jaha, titta.
Ja, gör det du. Eller blött.
Ja, det är blött.
ว่าสิตัดกิ่งกิ่งตรงนี้ออกพนะอาจารย์ต้อบอกว่าบ่แม่นมือปีนี้ปีนี้บ่ให้ตัดจ้ะเพราะว่าต้อสิให้มันอ่าเป็นลูกเป็นหมากก่อนเนาะค่ะปีนี้ค่ะสิมาตัดออกจังไดกำลังสิปลงใบเนาะค่ะ นะคะ ต้อสิพาทุกคนมาดู แปลงผักต้อสิให้สามีต้อ อ่าไถหมองนี้ต้อสิได้ปลูก โพททิศอีกเนาะค่ะ ปลูกโพททิศอีกแต่ว่าหมองนี้ ต้อเบิ่งกันเด้อ นี่ค่ะ ต่อสิมาปีนี้ต่อสิมาจุดเฮ็ดตรงนี้นะคะ ต่อต่อสิมาเฮ็ดตรงนี้สิต่อสิปลูกอ่า ramslök คืออ่ากระเทียมป่านะคะ ทุกคน ต่อสิมาขุดมื้อนี้ค่ะสิมาเอาลงกระเทียมป่าเนาะค่ะสิให้สามีต่ออ่า ขุดให้แป๊บหนึ่งเนาะ ที่อ๋อ อุ้ยผักชีล้อมขึ้นเต็มเลยค่ะ ดูค่ะผักชีล้อมผักชีล้อมขึ้นเต็มสวนเลยนะคะ สามารถเก็บไปกินได้แล้วเนาะค่ะ สามารถเก็บไปกินได้แล้ว โอเคค่ะเราจะเข้าไปในบ้านไปดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งก่อนแล้ว ที่รัก du kan köra här till mig lite för jag ska göra är ramslök.
Ja, ska jag pröva och se om det går.
อ๋อ det går, det är mycket mjuk.
Ja, men det kanske är för blött. Jag vet.
อ๋อ det blött, det är okej, bra det. โอเคค่ะเราเข้าไปข้างในก็น่าจะพี่น้องไปดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งก่อนจ้ะเดี๋ยวมาทำงานกันต่อค่ะ นี่ระบาระเบอร์นะคะ สามารถเอาไปกินได้แล้วเนาะค่ะต้นใหญ่สูงแล้วเนาะค่ะเป็นออกใบ นะคะ นี่เอาไปใส่แกงส้มเฮ็ดได้แล้วนะคะเอาไปทำกับข้าวได้แล้วจ้ะ ถ้าจะไปทำ แกงส้ม เราก็ทำได้แล้ว
Nu går det att plocka de första rabarbra om man vill.
หยอสกอทอลิเตกลาน
Ja.
อ๋อสามีต่อมาถามว่า เอา
De där är ju väldigt beska, men att med mycket socker på så går det bra.
เออ
Och så ska vi kapa ner de här
อ๋ออ๋อ
buskarna här lite grann.
อินเตอร์อีโอ
Nej.
อินเตอร์อีโอ นี่ต่อกับยากะยามาซอยสามีต่อตัดฟืนเนาะค่ะ เพิ่นซอยลูกซ้ายเห็ดฟืนอยู่ทางพุ่นเนาะจ้ะ ส่วนต่อก็สิปลูกผักอยู่นี่ก่อนเนาะพี่น้องจ๋ามาปลูกผักน้ำกันกับต่อจ้ามื้อนี้ก็ ฟ้าปิดค่ะ เอ่อ ลมแห้งค่ะอีหลีพี่น้องต่อก็ได้เตรียมแปลงผักเสร็จแล้วเนาะค่ะแต้มผักแปลงผักกระเทียมป่าของต่อเนาะจ้า ซึ่งตรงนี้ปีที่แล้วต่อปลูกอ่า ผักซีกับอ่าผักลับเนาะจ้ะ ปีนี้ต่อเลยได้มาเฮ็ดปลูกกระเทียมป่าเนาะค่ะถ้าได้ผล ต่อก็สิได้ขยายเนาะค่ะถ้าบ่ได้ผลคือต่อลองดูเนาะค่ะเพราะว่า ดินอยู่นี่มันบ่คือดินอยู่ทางอ่าป่ากระเทียมเนาะค่ะ บ่ฮู้ว่าสิปลูกเกิดบ่เกิดเพราะว่าต่อก็สิทดลองหม่องนี้เพราะว่ามัน ต่อก็สิได้หดน้ำไว้เนาะค่ะถ้าสมมุติว่ามันเกิดดี ต่อก็จังสิไปขยาย เอาขยายไปที่ จุดอื่นเนาะค่ะ ปีนี้ทดลองปลูกตรงนี้ก็เนาะจ้าปลูกกระเทียมป่าน้ำกันจ้าพี่น้อง ฝนตกแล้วค่ะพี่น้อง ฝนตกแล้วต้อสิได้อันนั้น เสาปลูกก่อนเนาะจ้า มือลุ้นจังสิมาปลูกต่อ ปลูกไปจักหน่อยก่อนฝนมันลมแห้งแล้วก็ฝนมาแล้ว ต้อก็สิปลูกปลูกไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ไอ ถ้ามันตกแห้งต้อก็สิเสาปลูกเนาะจ้า เพราะว่ามันลมแห้งค่ะมามือลุ้นก่อนแล้วกันมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ต้อสิทดลองปลูกไปจังซี่ก่อนว่ามันสิมันสิติดให้ต้อบ่ คันติดก็ถือว่าโชคดีของต้อนะคะ ก็สิได้มีป่ากระเทียมเป็นของเจ้าของ แต่มันติดเนาะพี่น้องเนาะ บ่มั่นใจดอกค่ะบ่มั่นใจจักเม็ดว่ามันสิได้ เพราะว่ามันดินคนละแบบกันค่ะกับทางเพิ่น ฝนตกมาแล้ว วันทำงานกลับมาจากทำงานต่อจังสิมาปลูกต่อเนาะค่ะ กลับมาจากทำงานวันหลังเนาะค่ะ วันนี้ก็ปลูกให้พี่น้องเบิ่งซับนี้ก่อนเนาะ ตอนนี้ต้อก็ปลูกกระเทียมป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทดลองกันดูเนาะค่ะทุกคนว่า กระเทียมป่าของแวมลานจะได้ผลไหมคะ นี่ค่ะ เป็นกระเทียมป่าที่ต้อสิมาปลูกอยู่เขตแวมลานนะคะ ทุกคนว่ามันจะได้ผลไหมต้อก็เอาเบี้ยน้อยๆมันมาปลูกเนาะค่ะเอาเบี้ยน้อยๆมาปลูก ไว้ตรงนี้เนาะค่ะ ถ้าได้ผลก็ถือว่าดีเนาะค่ะคันบ่ได้ผลก็ ก็สิบ่เอามาปลูกอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็แปลงผักเราก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งต่อสิเอาใน ในหลับบ้านไว้เนาะค่ะ เอาในหลับบ้านไว้เลยเนาะค่ะไหนๆกะ ได้นั่นแล้ว ในรับแป๊บนึงก่อนนะคะทุกคน ถุงนี้ต้อซื้อมาน้ำเพลินค่ะเม็ดละถุงละสิบโคนนะคะถุงละสิบโครน ต้อก็สิเอาว่านไว้นี่เนาะค่ะ ถ้าเพิ่นเกิดก็สิดีเนาะค่ะคันบ่หนาวมาอีกเพิ่นก็สิได้เกิดให้ได้กินเนาะจ้านี่ได้แล้วค่ะ แปลงผักกระเทียมป่าของต้อค่ะ ต้อกับวาดในเมล็ดผักลับไว้แล้วเนาะค่ะทุกคน ก็ดูว่าเขาจะขึ้น ไหมกี่อาทิตย์เขาจะขึ้นนะคะทุกคน นี่ก็ในในผักลับก็คือเม็ดในกระเทียมป่าก็คือกันล่ะค่ะคล้ายๆกันโอเคค่ะวันนี้เราเสร็จภารกิจแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน ไปกันค่ะ ต้อยพาทุกคนกลับบ้านเนาะวันนี้ค่ะเตรียมตัวไปทำงานกันต่อไปทำ กับข้าวแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานเนาะค่ะทุกคนค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมาในการมาปลูกกระเทียมป่าน้ำต้อเนาะจ้า ต้อก็ทำงานอยู่นี่ต่อก่อนเนาะจ้าให้เพิ่นทำงานต่อแล้วต้อก็สิเอ่อกลับไปทำกับข้าวรอเพิ่นก่อนเนาะจ้าไปทำกับข้าวรอสามีนะคะทุกคนไปน้ำกันค่ะ ก็ บ้านสวนมื้อนี้บ่มีกวางป่าให้ดูเนาะค่ะทุกคนแต่ว่ามีหงส์ให้ดูอยู่เนาะค่ะมีหงส์ให้ดูอยู่ห้าตัวอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ดูหงส์ค่ะก็ดูธรรมชาติกันไปนำ อ่ามักแนวใดกะเบิ่งแนวนั้นเนาะค่ะเพราะว่าต่อกับมักธรรมชาติต่อกับพยายามหาธรรมชาติให้ทุกคนดูนะคะก็ว่าเรามีความสุขในจุดตรงนี้เนาะค่ะทุกคน มีความสุขในจุดตรงนี้เราก็ ชอบทำในจุดตรงนี้ดูด้วยค่ะค่ะทุกคน ดูธรรมชาติไปกับต้อนะคะวันนี้มาบ้านสวนกันค่ะหาธรรมชาติให้ทุกคนดูเหมือนเดิมค่ะ ก็จะทำอ่าน้ำพริก ไอ้ตัวเอาปลาทูน่าตำเนาะค่ะตำเป็นนั่น ตัว ตัวใส่น้ำแกงตีนไก่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ตัวทูน่าตำใส่พริกแกงใส่พริกค่ะ นี่ค่ะกำลังผุๆนะคะ เราก็จะ ใส่ ทูน่าลงไปนะคะทุกคน นี่ค่ะน้ำยาตีนไก่ของเราค่ะทุกคนค่ะดูสิคะ โตกะสิต้มตีนไก่ให้มันเปื่อยๆกว่านี้จักหน่อยเนาะค่ะให้ละลายในปากเลยเนาะค่ะทุกคน น่าทานปะค่ะ สีน่ากินมาก ค่ะบัดนี้มากินข้าวนำกันหลังเลิกงานเนาะจ้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเสร็จเรียบร้อยก็มากินข้าวเนาะจ้าพี่น้องเนาะส่วนสามีต่อต่อก็เฮ็ดคือเก่าให้นะค่ะง่ายๆอาหารเขาละค่ะสามก้อนเสาค่ะ สามก้อนเสานี่ก็คือแฮมเบอร์เกอร์เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีค่ะมันบรรยากาศดีมากสำหรับกินขนมจีนกับ ไอ้คันมีตำบักหุ่งนำก็สิดีค่ะอยู่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศได้ค่ะอากาศแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเป็นวันแรกที่แดดทั้งวันนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะมารุยกันค่ะ กินข้าวนำกันกับต่อกับทุมัดเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มาค่ะสามีก็กินแล้วให้อืม
Jo, <clears throat> den klarar jag här i veckan. Mm. Till Björn. Jag Larsson. Ja. Kommer idag. Ja. Vad snälla går det med. Mm. Mm.